สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะฟางกันอีกแล้วจ้า เพิ่นอัดฟางให้แล้วเนาะค่ะนี่ นี่ เต็มรถคันนี้แล้ว เหลือหลาย รถแก่สองคันค่ะ ขายได้คือเก่า โอ้ยประกอบ ประกอบรถ <laughs> โอ้ยแหงลม
อีกก่อนนะ ตัวเสียก่อนเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน หมดหมดเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
ผู้ใดอัดเสียงนาง
เพิ่นอยู่บ้าน
ฮะ
เพิ่นมาแต่สุพรรณ
เออเขาท่าดีป่ะโยมเหมือนไงพอดีพอดี
เป็น เป็นจั่งซี้หมด
เอองามซ้ำก้อนเพียงไหมพอแล้วนายพอแล้ว
แม่นเพิ่นอัดดีตัว
เต็มแล้ว
เพิ่นมาอัดแต่สุพรรณสี่คันเพิ่นอยู่บ้าน
งามดีซ้ำ สองเส้น ในการได้นี่ เออ
เต็มแล้ว ตะกี้เพิ่นอัดสิบเอก้อนยาวสิบแปดคนโจมบ่ไหว
เดี๋ยว มุงมุงนั่นมันมีหมองขึ้นบ่นั่นมุงก็ม่วงไหมขึ้นได้บ่
เป็นได้ขึ้นได้บ่ลาย
ยกมาทาง
ครับ
มุงนี่มันขึ้นบ่ได้เด้อ สิลม มุงถึงหน้า
ของแท้
ขึ้นอัน ไม่ได้ขึ้นได้บ่มุมมันน่ะ
แค่นี้ก็เลขหลายก่อน
ไหน ยักว่าเจ้ายักว่ามาลดลงมาเด้อ
เต็มแล้วคันนี้เต็มแล้วจ้า
สอดสอดหูนั่นน่ะ สอดหูไอ้โต๊ะรักน่ะสอดเขาเล็กผม เออสอดนี่ก็ได้ท่ายสอดง่ายๆนี่นะเออสอดออกทางกลางนี่ใช่ไหมเออนั่นละ โอเคนั่นละ สอดง่ายๆเออ มาดึงต้นไม้ลูก ดึง เออ เออ ดึง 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 เออดึง เอาพอมัด มัดได้ละสอดเขาน้ำกันน่ะเล็กท้ายนั่นแหละ เออนั่นแหละแล้วก็เอามามัดรวบไปเลย นั่นละพอไม่ต้องดึงส่วนสอดดอกเอาส่วนนั่นละมัดส่วนเงาเออส่วนนั่นละ พันเลย พันเข้าไป สอดไปเออดึง เออ อีกรอบนึง เอาเขาเอาเขาหมดกูบาดเวียนแล้ว <laughs>
<laughs>
อีกรอบนึงเออนั่นละ โอเค อัดเพียงงามว่ะ สอดเข้าเข้า
มันงามไปซื้อแดนพร้อมได้อ้ายเด่น
เนียนพร้อม เลี้ยงก็ง่าย
บนนี้เท่าไดนี่อ้าย
ว่าท่านจะ หก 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 หก
หกหกสามสิบหก
หกเจ็ดสี่สิบสอง ตึกตึก สอง หนึ่งสองสามนี่แถวฝั่งนี้สามฝั่งนั้นสามเป็นหก
อืม
หก ทั้งเทิงเป็นเจ็ดหกเจ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสองทางใน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดกับสี่สิบสองบวกด้วยเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
กับสี่สิบสอง เป็นเจ็ดสิบเก้าสิ
ยี่สิบ เออเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าก่อน
อืม
ถูกต้องไหม เพราะว่ามันเลี่ยงมือขานับง่าย
ยี่สิบเจ็ดกับสี่สิบสองเออสี่สิบเอ้ยเป็นแมนเจ็ดสิบเก้า
แม่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
สามสามสามเดี๋ยว
อืม
สามเรียน เรียนหลักเก่า เก้าสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกับสี่สิบสอง
เจ็ดสิบเก้าก่อนขั้นนี้พี่น้อง นี่อีกที่ตุกตัวขั้นต่อไป นี่ โอ้พี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย มะกอกกะโลนหลายหลายพุ่นอ่ะ มะกอก ใช้อึดบักกอกมาเอาเด้อบ้านยายแสงเบิดบ่อยาก แต่โลนเต็มอยู่พี่น้อง สมัยมาเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนากับมาตำพุงอยู่ทุ่งนานี่แหละอยู่เถียงนานี่แหละ ไป คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า